สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ลืมเอาว่าวลง คนด่าทั้งหมู่บ้าน หน้าหนาวลมแรงๆ หลายๆคนคงนึกถึงกิจกรรมเล่นว่าว สมัยนี้อาจจะไม่ค่อยมีให้ได้เห็นมากนัก แต่ก็ยังมีให้เห็นอยู่ อย่างเรื่องราวดังต่อไปนี้ เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม เพจสิ่งน่าอัศจรรย์ได้โพสต์ข้อความระบุว่า เมื่อคืนลืมเอาว่าวลง คนด่าเบิดหมู่บ้าน เรียกได้ว่าใครเห็นก็ต้องตกใจสำหรับว่าวที่พัฒนาการไปไกลมาก ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ